หลายคนอาจจะเคยได้ยินข่าวนะว่าโรงแรมดุสิตธานีเขาจะทุบทิ้งแล้วก็สร้างใหม่ วันนี้เขาสร้างเสร็จแล้วนะเขาเอายอดสีทองตึกเก่าอะมาใส่ตึกใหม่ด้วย แต่ว่าวันนี้ตั้มไม่ได้พาทุกคนมาดูโรงแรมนะตั้มมางานเปิดตัวคอนโดใหม่ของดุสิตธานีที่หัวหินบนพื้นที่ 20 ไร่เลยจะพาไปดูว่าคอนเซปต์การดีไซน์ของโครงการนี้มันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพาไปดู เมื่อกี้ที่บอกว่า 20 ไร่อะให้ทายว่ามีกี่ยูนิต มี 96 ยูนิตเองนะ คือเป็นโครงการที่เข้ามาอยู่แล้วรู้สึกเหมือนบ้านเดี่ยวชัวร์ๆแล้วก็คือความพิเศษของที่นี่ก็คือมันทำให้พื้นที่ส่วนกลางคือมีพื้นที่สีเขียว 60%ตัวอาคาร 40%มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์หลายเจเนอเรชันเพราะว่าเขาเตรียมพื้นที่ลานกว้างสำหรับสัตว์เลี้ยงสระว่ายน้ำเด็กผู้ใหญ่ กิจกรรมออกกำลังกายก็ครบเลย จุดเด่นของเขาอีกอันหนึ่งก็คือมันเป็นพื้นที่ที่อยู่ใน Facility ติดกันกับโรงแรมดุสิตแต่ว่า guest ของโรงแรมไม่สามารถเข้ามาใช้ Facility ของคอนโดได้นะเออการออกแบบของเขาคือพิเศษตรงที่คนที่อยากได้ feel แบบอยู่บ้านอ่ะสามารถเลือกซื้อตึกที่อยู่ชั้นล่างได้ เพราะจะมีสวนส่วนตัวด้วย ส่วนเพนท์เฮาส์ชั้นบนใช่ไหม ถ้าเป็นตึก 6 ชั้นก็จะเห็นวิวโล่งๆเลย ถ้าใครสนใจนะ โครงการเนี้ยชื่อว่าดุสิตอัจฉราหัวหินกำลังจะเปิดห้องตัวอย่างพร้อมให้เข้าไปดูในเดือนสิงหาคมนี้แล้ว หวังว่าตั้มแล้วก็เพจ Space Story น่าจะได้มีโอกาสพาทุกคนไปดูห้องตัวอย่างกันด้วย แล้วเจอกัน